สวัสดีค่ะ ดิฉันบรรจงเคซี่นะคะ เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นมะเร็งเต้านม มันจะปวดแสบเต้านมข้างซ้ายที่เรามีอาการปวดแสบ ปกติแล้วดิฉันก็เป็นคนที่ตรวจสุขภาพร่างกาย ทุกปีอยู่แล้ว แต่พอคุณหมอบอกว่า มีก้อนเนื้อที่เต้านมข้างซ้ายให้มาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันก็ไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้ แต่เราก็ตรวจร่างกายปกติอยู่แล้ว ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพร่างกายดี คุณหมอที่ต่างประเทศก็บอกว่าเต้านมของคุณเนี่ยคุณต้องรีบมาตรวจหรือไม่ต้อง มาผ่าตัดแล้วนะ ดิฉันก็ตัดสินใจกลับมาจาก ต่างประเทศ มาที่เมืองไทย ท่านก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วนะ คุณบรรจง คุณต้องรีบผ่าตัด คุณต้องรีบเลยนะคะ ในวันนั้นดิฉันก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าเจาะ ไปตรวจ หลังจากพอตรวจเสร็จแล้ว ดิฉันก็ได้รับประทานนวัตกรรมของแอปโก้ตัวนี้12 วันคุณหมอนัดให้ไปตรวจ คุณหมอก็ทักเลยค่ะว่าทำไมแผลที่คุณเจาะเนี่ยเหมือนกับแห้ง ดิฉันก็บอกว่าดิฉันทาน นวัตกรรมตัวนี้แหละค่ะ เอาโชว์คุณหมอด้วย คุณหมอก็บอกดีนะ แล้วก็ดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะไม่ผ่าตัด คุณหมอก็บอกว่ายังไงคุณต้องผ่าตัด แต่ดิฉันก็ยืนยันว่า ไม่ขอผ่าตัดค่ะ จะขอรับประทาน นวัตกรรมตัวนี้ก่อนได้ไหมคะคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าตามใจคุณนะ ดิฉันรับประทาน นวัตกรรมตัวนี้มาได้ 20 เดือนนะคะ อาการนะคะตอนนี้ไม่มีปวดแสบในร่างกายแล้ว ไม่มีจี๊ดจ๊าดในเต้านมที่เราเคยเป็น เคยเจ็บปวดนะคะ ไม่มีอาการอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้ว ตั้งแต่เรารับประทานตัวนี้มา ก็ดีนะคะ ดีมากๆเลยที่ว่าเราไม่ปวดแสบในร่างกาย ไม่มีเวียนหัว ไม่มีปวดแสบในร่างกายแล้ว